โอเค
บ้านมืดตอนนี้
ครับผม
มันมืดตอนนี้
ในบ้านมืดอยู่ฮะ
มืดอ่าเปิดไฟเปิดไฟ
ครับผม เปิดไฟสวิตช์หนึ่งครับ
ชึบ
ชึบ
นี
ไง
นี่สว่างแล้ว
่สว่างแล้วอ่ะ
สังเกตดีฮะบ้านนี้จะมีวัวหนึ่งตัว
ไหนมีวัวด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับมีวัวด้วยครับวัวข้างในครับ
เนี่ย
อ๋อโอ้โห
เออวัวในบ้าน
ปะโถ
วัวตีลังกา
วัว วัวตีลังกาโอเค
วัวเกาะกำแพง
อือหือนี่มันวัวอะไรนะ
วน
โคนม
อ่า
ครับผม
Conjuring อะไรปะ
ลองปิด
อ่าลองปิดไฟ
วิญญาณตามติดอ่ะลองปิดนะฮะ
อ่าลองปิดไฟครับสวิตช์ที่สองครับ
ปึ๊บ
ปึ๊บม
เนี่ย
ว้าวโอเคครับผมเยี่ยมมากฮะ
า ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านก๊อฟบางนา ด้วย
ระบบ
สมาร์ทโฟนนะครับ
ไม่ใช่สมาร์ทโฟน
ครับผม
นี่ครับเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
สุบาสุ
อันดับแรกเราจะมา
ทำไมนะฮะมันมันคือทำอะไรได้นะฮะ
ทำ ครับ
ปิดเปิดไฟครับ
ปิดเปิดไฟได้ครับ
โอเคฮะ
ครับผม
ก็ปิดแล้ว
ด้วยมือถือ
ด้วยมือถือครับผม
โอเคอ่ะมาเลยรีวิวเลยฮะ
อ่า ครับอันดับแรกเราจะมาเขียน
นี่ครับ เขียนโค้ดครับ
kidbright ครับเขียนโค้ด kidbright ครับ
ตัวที่พื้นฐานนะครับ
นี่ครับพื้นฐานครับ ไปที่บนโลกครับ
โอ้โหเสียงหล่อเหลือเกิน
ซื้อเป็นตะกอนครับกดเท้าทอม
พูดดีๆ
แล้วก็ไปที่ อัตกะ
นะครับ
แล้วก็ไปที่สวิต
สวิตช์หนึ่ง
สวิตหนึ่ง
ก็ไปที่พื้นฐาน
หนึ่งสาม
ไปที่
ใช่
เราไม่ใช่ฮัลโหล
ช้าๆนะครับเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่ซีเรียสฮะ
อันนี้เขียนว่าเปิดครับ
จะเป็น open ครับ
เปิดครับโอเค
เราเราเน้นเราเข้าใจคนเดียวฮะคลิปนี้
เออ
อ่า แล้วก็ไปที่
อ่าไม่ เซนเซอร์
เซนเซอร์ ไม่ใช่เซนเซอร์
user
ไอ โอ
ไอ โอ
ไปที่อ่าอันนี้ครับ
กดเป็นเปิด
กดเปิด
อ่าดีมาก
เริ่มพี่ทำง่ายกดคลิกขวาทำสำเนา
ทำสำเนานะ
ครับใช่ครับผม
ลงมาแล้วก็ลบสวิตช์หนึ่งไป
คือ
อ่า
จะเป็นสวิตช์สอง
สวิตช์สอง
อันนี้เป็นปิดครับ
เปลี่ยนชื่อได้เลยเพื่อน
เอาชื่อเอามันเป็น
เออมันไปปิด
C L O S E
close close
อ่าโหสุดยอด
S E
ภาษาอังกฤษที่ร่ำเรียนมาเพื่อการนี้เลยนะฮะ แค่เปิดกับปิดนะฮะ
ไปที่มามาละ เออ
มาตรการ
ไม่กันเอาเอามันลงมา
โอเคอ่ะลงมาให้หมดนะ
อ่ะถูกถูกแล้วถูกแล้ว
สีนี้เราก็สีอะไรนี่
เออ
ปลั๊กอิน
ชิบหายไปแล้ววะ
เอ้า
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
<laughs>
iot ไง iot เถอะเอ้ย
ไปหมดแล้ว
ใจเย็นฮะอย่าเพิ่งตื่นฮะอย่าเพิ่งตื่น
ไม่ขยายเอง
กินตัวนี้หน่อย
เอา
อ่ะต่อต่อเลย
ตอนแรก
อันนี้
อ่า
ถูกป่าวะ
ถูก
ใช่เพื่อน
แล้วก็ต่อเลย
อ่าเอาเร็วๆ ช่วยช่วยกันฮะ อ้าวเมื่อกี้ยังอธิบายเป็นช็อตๆอยู่เลยฮะตอนนี้เลิกอธิบายแล้วเหรอฮะ
อ๋อ
เออตั้งเยอะสับสน
สับสนอยู่ครับ
หมด
เยอะ
เห็นชื่อแล้ว
อันนี้เป็น
ส
แสง
สว่าง
สว่างนะ
ไปแสงก่อนดิ
แสง
อ่า
ต้องแสงก่อน
เอาภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาครับ
เอาแหละผิดพลาดทั้งหนึ่งประการ
อ่า
แสง อืม
อันนี้นี้ มาเป็นความสว่าง
เจ็ด
อ่าเมื่อกี้คือตั้งชื่อหน่วยนะฮะอันนี้คือตั้ง อะไรนะ
ครับ
อ่าหน่วย
ครับ
ที่มันเข้าชิดเลย
นี่ก็เป็นสีอะไรก็ได้
อันนี้เป็นสีอ่า
สีดำ
สีเงินเอ้ยสีนี้สวยว่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนสีมาแล้ว
เออเลือก
เหลืองดีกว่า
อ่า
สีม่วงไง
บ้านเราสีเขียวนะบ้านเราสีเขียวนะ
เออ
เออบ้านเราสีเขียวดิ
อ่า
นี่
อ่าเลือก
สีฟ้าไป
ความ
สีฮะ
จบเลย
ไป
พื้นฐาน
ลงเวลา เนี่ยเปลี่ยนไป
หน่วยเวลา
โอเคฮะ
แล้วก็ เหมือนเดิม copy ไหม
อ่าอันนี้เราจะโชว์
ไม่ต้อง
copy ไม่ได้เหรอ
โชว์ advance กว่ากลุ่มที่แล้วใช่ไหมเราจะโชว์มีวัดอุณหภูมินะฮะเป็นเวอร์ชันสองต้องดีกว่าฮะ
เยอะกว่า
นี่เวอร์ชันสอง
ชู
ขอแอบลอง
อืม
ขอแอบลอง
ไหนไหนต่อตรงไหนต่อตรงไหน
ตอน ส่งข้อมูลแล้ว
อ่า
พูดดี
อ่า
โอ้ตีไปเลยเว้ย อันนี้เป็นอะไร
อืม
ๆความมืดไป
ความร้อนความร้อน
อืม อันนี้วัดอะไร
อุณหภูมิครับ
อ่าวัดอุณหภูมิวัดวัดเป็นค่าความมืดเลยเหรอ
อุณหภูมิ ความร้อน
เฮ้ยแม่งหัวร้อนเหมือนเดิมอะ
แล้วก็เย็นเหรอ
เออ
ไม่เป็นหัวร้อนหรอกอันนี้เนี่ย
อันนี้ไม่ได้เขียน
เย็น
ผมมาสองอ่ะ
ก็ชิ้นหน่อยก็
ความเย็นมันก็ได้ไป
อัตราร้อน
เออได้ได้
เอออ่าอัตราร้อน
ปกติ ความร้อนเขาวัดเป็นอะไร
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
อืม
ไม่ใช่
องศาวะ
<laughs> หน่วยเออ
องศา
หน่วยเออองศาอะไรก็ได้โอ้โห
งั้นองศาดีกว่า
ใช้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้อัตราความร้อนโอ้โหโหดมาก
อัตราความร้อน
โอ้ยนะคุณอาไปไหนเนี่ยต้องมาถามคุณอาแล้ว
ส่วนของเรา
โดนด่า
ส่วนของเราด้วยกัน
อ่า
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวอ่ะ
ไอ้นี่
เขียวบุบ
เขียวอ่อนไป
เอ้า
โอ้ยความเห็นไม่ตรง
เออทำเหี้ยไม่ตรงเลย
ว้าวโอ้ใจครับผม
เออ
ฆ่าแม่ง
มาตรการที่สอง
ลืมเปลี่ยนเลย
มาตราสอง
มาตรวัด
อ่า
เปลี่ยนเป็นสอง
สอง
นี่ฮะหน่วงหน่วงเวลาตั้งไว้ตรงไหน
หนุ่มนะ
อ่า
อืมแปะ
รู้สึกน่าจะใช่แล้วล่ะ
ใช่ร้านลอง
อ่า
Wi-Fi ดู
ลองเช็คไวไฟก่อนเพื่อน
โอเคไปตั้งตั้งค่า Wi-Fi ใช่ไหมฮะ
ไปโชว์ ใช่ครับ
คุณแวบ
โอเคตั้งเรียบร้อย
อ่า นี่นะเขาแอปไว้
อัปโหลดโอเคมาดูนะฮะ โอ้โห
ไหลลึก
เมื่อยเมื่อยมือแล้วครับตอนนี้ตากล้องเราเมื่อยมือแล้วฮะ โอเค อัปโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าแอป
สแกนคิวโค้ดอะ
เข้าแอป kidbright iot นะฮะ
kidbright ครับ
สแกน คิว อาร์ Code ชึบ
โอเค
ตกลง อ่ะกดตกลงนะฮะ ตกลงนะฮะ
ครับผม
ตกลง
นี่ โอเคเป็นสีเหลืองกับสีแดงที่เราตั้งค่าไว้นะฮะ
อืม
ครับ
ไหนๆเอารีวิวบ้านหน่อย
ครับ
เย็บ
อ่า
อ่ะโอเค
บ้านมืดตอนนี้
ครับผม
บ้านมืดตอนนี้
ในบ้านมืดอยู่ฮะ
มืดอ่าเปิดไฟ
ครับผม
เปิดไฟ
เปิดไฟสวิตช์หนึ่งครับ
ชึบ
ชึบ
นี
นี
ง่าย่
สว่างแล้ว
่สว่างนะอ่ะ
สังเกตดูฮะบ้านนี้จะมีวัวหนึ่งตัว
ไหนมีวัวด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ มีวัวด้วยครับ
เนี่ย
วัวข้างในครับ
อ๋อ โอ้โห
เออวัวในบ้าน
ปันโถ
วัวตีลังกา
วัว วัวตีลังกา โอเค
วัวเกาะกำแพง
อือหือ นี่มันวัวอะไรนะ
โคนม
อ่า
ครับผม
Conjuring อะไรปะ
ลองปิด
อ่า ลองปิดไฟ
วิญญาณตามติด อ่ะ ลองฟิตนะฮะ
อ่า ลองปิดไฟครับ สวิตช์ที่สองครับ
ปึ๊บ
ปึ๊บ ม
ว้า
เออ
า
ว โอเคครับผมเยี่ยมมากฮะ
ครับผม มีดีเลย์นิดนึงครับ
อ่า นี่ฮะ
อ่าดู
ความสว่างอะลดนะ
อ่า อ่า ลดนะลดนะ
อ่า
ถูกต้องฮะ นี่ เยี่ยมยอดฮะ พอปล่อยมือฟึบ
นี่
นี
ลองปิดอุ่ณหภูมิ
อุณหภูมิ
อ่า เป็นอุณหภูมิฮะ
อุณหภูมิมันต้องเอานิ้วแตะ
นี่
อ่า นิ้วแตะ เซนเซอร์
หรือปิดหรือปิดเลย
ให้มันร้อน
นะ
อ่า
มือเราเย็นนะ มือเราไม่ร้อนนะ
หายใจใส่เลย
อ่า หายใจใส่ พ่น พ่นไอซ์ใส่ โอเคครับผม
อุ้ยดูด
ครับผม
ฮะ ดูเหรอ
ดู
จะดูนะ อ่า
เอ่อ
โอเค เรียบร้อยนะครับโอเค
ครับผม ครับผม ครับ เดี๋ยวโชว์ความหล่อสัก
อ่า โชว์ความหล่อตอนปิดคลิปนะฮะ ฮึบ
ครับ ครับครับ